มาอังกฤษรอบนี้นะครับ ผมมาในอีเวนท์ที่เขารวมตัวหมอทั่วเอเชียเนี่ยมารวมกัน เพื่อเรียนรู้เทคนิคการฉีดโปรแกรม Radiesse จาก Global KOL ของ Merz ครับ มีใครรู้จักไหมครับว่าโปรแกรม Radiesse เนี่ยมันคืออะไร หลักๆ โดยสรุปเนี่ยมันก็เป็นกลุ่มฉีดตัวหนึ่งที่เราใช้ในการกระตุ้นคอลลาเจนและสามารถใช้ในการปรับโครงสร้างหน้าด้วยขึ้นอยู่กับการผสมนะครับ โดยอีเวนต์เนี้ยก็จะเป็นอีเวนท์ที่รวมตัวหมอจากทั่วเอเชียนะครับ มีทั้งประเทศไต้หวัน เกาหลี ฮ่องกง สิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และก็ออสเตรเลียนะครับ ก็จะมีหมอจากแต่ละประเทศเนี่ยประมาณประเทศละ 2-4 คนนะครับ โดยที่ผมเนี่ยก็เป็น1ใน 3 ของตัวแทนประเทศไทยเนี่ยที่มาเข้าร่วมงานนี้ด้วยครับ งานนี้มันมีชื่อว่า Merz Aesthetic Exchange Pop-up Studio นะครับ โดยจัดที่ Kate Goldie Experience นะครับ ซึ่งเป็นคลินิกของ Dr. Kate Goldie ซึ่งเป็น Global KOL ของ Merz ครับ และในงานเนี่ยก็มี Guest KOL อีกคนนึงนะครับ ก็คือ Dr. Niamh Corduff นะครับ ซึ่งเป็น Plastic Surgeon จากประเทศออสเตรเลียเนี่ยก็บินเข้ามาเพื่อแชร์ประสบการณ์ในงานนี้ด้วยเช่นกันครับ ทั้งสองคนเนี่ยก็มารอจับมือเหล่าหมอจากเอเชียเนี่ยกันถึงหน้าประตูก่อนเข้าคลินิกกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้องเรียนแล้วนะครับ อ่ะเรามาเริ่มอีเวนต์กันดีกว่าครับ เริ่มวันเนี่ยเขาก็จะแบ่งกลุ่มหมอเอเชียในประเทศต่างๆเนี่ยออกเป็นกลุ่มต่างๆนะครับ อย่างในกลุ่มผมเนี่ยก็มีทั้งหมอไต้หวัน หมอเกาหลี หมอมาเลเซีย หมอฮ่องกงนะครับเขาก็ให้มาเข้าร่วมกันแล้วก็brainstorm ในหัวข้อที่เขาเนี่ย assign มานะครับ ก็เป็นกิจกรรมแรกนะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักเพื่อนๆหมอในเอเชียจากหลาย ๆ ประเทศมากขึ้นครับธีมการเรียนของงานในครั้งนี้นะครับมันคือ regenerative ecosystem ครับ คือเป็นการยกระดับการฉีดโปรแกรม Radiesse เนี่ยเพื่อกระตุ้นเซลล์ต่างๆ ในหลาย ๆ ชั้นเนี่ยมากขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยชั้นที่เราใช้ฉีด Radiesse เป็นหลักเนี่ยคือการฉีด subdermal นะครับหรือว่าใต้ผิวหนังเพื่อกระตุ้นคอลลาเจนบริเวณชั้นผิวหนังเนี่ยเป็นหลักนะครับ แต่ว่าไอเดียของ Dr. Kate Goldie เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยคอลลาเจนมันมีอยู่ในหลาย ๆ ชั้นผิว แล้วเขาก็มีหลักฐานพิสูจน์แล้วว่าตัวโปรแกรม Radiesse เนี่ยมันสามารถแทรกซึมเข้าไปในชั้นอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ชั้นผิวหนังได้นะครับ ตั้งแต่ผิวหนังชั้นบน ไขมันชั้นบน ชั้น SMAS ไขมันชั้นลึกรวมถึงชั้นกระดูกนะครับ โดยที่การฉีดในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีวิธีการผสมเนี่ยที่แตกต่างกัน เพื่อดึงประสิทธิภาพของโปรแกรม Radiesse เนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุดครับ ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องพวกนี้นะครับว่าการผสมแบบไหนดีหรือไม่ดีเนี่ยหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันมี paper proof ออกมาแล้วนะครับว่าการฉีดความเข้มข้นไหนเนี่ยจึงกระตุ้นคอลลาเจนได้มากที่สุด แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องพิจารณา rheology ของตัวยาในประกอบด้วยนะครับว่าฉีดแบบไหนจะมีการตั้งทรง หรือผสมแบบไหนเนี่ยไม่ตั้งทรงเลย แต่ได้การกระตุ้นคอลลาเจนเพียงอย่างเดียวนะครับซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมไปเจอหมอต่างประเทศหลาย ๆ คนหลาย ๆ ประเทศหลาย ๆ ทวีปเนี่ยเขาไม่ได้มีวิธีการผสมที่เหมือนกันตามตำราเป๊ะ ๆ นะครับหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแนวคิดขึ้นอยู่กับรูปหน้าของคนประเทศนั้นๆหรือปัญหาที่คนประเทศนั้นๆเนี่ยต้องการแก้ไขด้วยครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ยุคของการฉีดให้หน้าแปลกหน้าปลอมอีกต่อไป แต่เราเนี่ยทำยังไงให้เราเนี่ยดูอ่อนเยาว์ลง แบบไม่ให้คนทักว่าไปทำอะไรมาหน้าถึงแปลกไปนะครับก็ต้องบอกว่านอกจากเทคนิคที่เราได้จากหมอทั้งจากประเทศอังกฤษและประเทศไต้หวันแล้วเนี่ยเราเนี่ยยังได้ถามวิธีการฉีด Radiesse แต่ละประเทศทั้งเกาหลีไต้หวันสิงคโปร์มาเลเซียเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยเขามีtrick การฉีด หรือว่าแนวคิดที่มันถูก adapt ในประเทศเขาเนี่ยที่ไม่เหมือนกันนะครับยังไงเนี่ยคลิปนี้เล่ารวบยอดจบไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเราก็กำลังขับรถกลับเขาก็เลยโบกมือ bye bye ให้เรานะครับยังไงเนี่ยถ้าใครอยากฟังแบบละเอียดเนี่ยอย่าลืมติดตามคลิปต่อไป แล้วก็ช่วยกด follow กดคอมเมนต์กด favorite เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ